นักท่องเที่ยวรู้จักก็ต้องไปที่ไชน่าทาวน์ คนจีนค้าขายเก่ง และดูจะมีฐานะดีเกือบทุกคน คนจีนมาจากหลายกลุ่มที่มีมากที่สุดเป็นฮกเกี้ยน รองลงมาก็แต้จิ๋ว และจีนกวางตุ้งที่มาจากฮ่องกง พวกเขาอยู่บนเกาะที่มีความเจริญสูงสุด อยู่กับเทคโนโลยีและสังคมในแบบตะวันตก แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงติดตัวมาด้วยก็คือความเชื่อ วิถีชีวิตที่เรายังคงพบเห็นอยู่ทั่วไปตามวัดจีน ร้านขายยาสมุนไพร พิธีกรรมต่างๆ และเรื่องอาหารการกิน และเมื่อชายจีนกับหญิงมาลายูพบรักกัน และมีการสืบทอดทายาทจึงเกิดการผสมผสานทางเชื้อชาติพันธุ์มาตั้งแต่ครั้งโบราณ ชาวปารานากันมีถิ่นกำเนิดอยู่ในมะละกา ผู้ชายจะเรียกว่าบาบา ผู้หญิงจะเรียกว่าหย่อนย่า พูดได้ทั้งภาษาจีนและมาลายู ความโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวปารานากัน ก็คือเสื้อผ้าที่ยังมีการนุ่งสโลงแบบมาลายู แต่เสื้อจะออกไปทางจีน ถามว่าบนเกาะที่เจริญมากขนาดนี้ยังมีวิถีชีวิตของปารานากันให้เราได้เห็นอยู่อีกหรือ รัฐบาลสิงคโปร์เริ่มที่จะให้ความสำคัญต่อการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับชาติของตนมากขึ้น เพราะพวกเขารู้ดีว่าความแตกต่างด้านเชื้อชาติยังคงเป็นจุดเปราะบางที่พร้อมจะปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ หากทุกคนไม่มีจิตสำนึกร่วมกันในความเป็นชาติ สิงคโปร์เริ่มมีการพูดถึงประวัติศาสตร์ของชาติตนและให้ทุกคนภาคภูมิใจในรากฐานการดำรงชีวิตของคนเชื้อชาติต่างๆ ที่สามารถปรองดองกันและสร้างชาติให้พัฒนามาไกลได้ถึงเพียงนี้ พิพิธภัณฑ์กันจึงเป็นสถานที่รวบรวมมรดกของชาวปารานากันแห่งสุดท้ายในสิงคโปร์ และสถานที่อีกหลายแห่งได้รับการบูรณะจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์หรืออนุสรณ์รำลึก รถยนต์ส่วนตัวในสิงคโปร์ที่ทั้งราคารถและภาษีมีตัวเลขเฉียด 2 ล้านต่อคัน ถนนที่มีข้อจำกัดบนพื้นที่ที่น้อยนิดบนเกาะ รถไฟฟ้า MRT ดูจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดในการเดินทาง MRT เริ่มเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ. 2531 เส้นทางวิ่งมีอยู่ 3 สาย คือเส้นสีแดง คือเส้นเหนือถึงใต้ เส้นสีเขียวจากทิศตะวันตกถึงทิศตะวันออก แยกไปสิ้นสุดที่สนามบินชางจีได้ และเส้นสีม่วงจะวิ่งพาดผ่านจากใจกลางไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะ ทุกเส้นทางที่กล่าวมานี้มีจุดเชื่อมต่อถึงกันหมด และคุณสามารถโดยสารไปถึงจุดหมายปลายทางได้ทุกที่ การซื้อตั๋วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนคล้ายๆกับรถไฟฟ้าบ้านเรา ทุกครั้งที่ซื้อบัตรโดยสารต้องเพิ่มเงินมัดจำอีก1เหรียญ และเมื่อถึงปลายทางต้องคืนบัตรที่ตู้อัตโนมัติตัวเดิม พร้อมเงินมัดจำคืนนะครับ สิ่งที่คุณควรรู้เพิ่มเติม การ์ดสำหรับโดยสารเรียกว่า EasyLink Card ที่มีบัตรราคาพิเศษสำหรับนักศึกษาและผู้สูงอายุ และใช้ได้สะดวกมากเมื่อคุณเดินทางจาก MRT มาต่อรถเมล์ก็สามารถใช้บัตรเดียวกันที่ว่านี้ได้เลยครับ ปลายทางในวันนี้มาถึงย่านของชาวคริสต์ โบสถ์คริสต์คับคั่งไปด้วยผู้ศรัทธาพระเจ้าในทุกเช้าวันอาทิตย์ โบสถ์บางแห่งก็ถูกปล่อยให้รกร้างมานาน อย่างว่าล่ะครับ ทุกพื้นที่บนเกาะสิงคโปร์ต้องใช้สอยให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แทนที่จะทุบโบสถ์ทิ้ง เขาก็ดัดแปลงมาทำเป็นร้านอาหาร ร้านนี้มีชื่อว่า White Rabbit มาจากเรื่องราวของกระต่ายขาวในนิทาน ที่จะนำพาคุณสู่อัศจรรย์ของดินแดนแห่งรสชาติของอาหาร ที่ประสานความเป็นยุโรปกับเอเชียเข้าหากัน มีคำกล่าวถึงการมองโลกของคนสิงคโปร์ไว้ว่า คนสิงคโปร์ไม่กลัวที่จะแพ้ แม้ว่าการเริ่มต้นสร้างชาติก็เห็นแต่อุปสรรคข้างหน้า ตั้งแต่การไม่มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์เหมือนเพื่อนบ้านเอเชียอื่นๆ มีพื้นที่อันจำกัดและมีความแตกต่างด้านเชื้อชาติอย่างมาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเกาะสิงคโปร์น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก พวกเขาอยู่กับกฎระเบียบที่เข้มงวด มีการรณรงค์เปลี่ยนพฤติกรรมประชาชนในหลาย ๆ เรื่อง ผู้นำประเทศเคยถูกกล่าวหาว่าเป็นจอมเผด็จการ ลีกวนยูทำให้ทุกคนได้เห็นว่า ค่านิยมของตัวเขาต่อการมีรัฐบาลที่ซื่อสัตย์สุจริต มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการพิทักษ์คุ้มครองพลเมือง และเป็นรัฐบาลที่เปิดโอกาสให้แก่ทุกๆ คน เป็นเรื่องที่ประชาชนสิงคโปร์สามารถจับต้องได้จริง และพร้อมที่จะฟังคำสั่งผู้นำ นำพาประเทศชาติสู่ความเป็นเลิศ นี่อาจเป็นตัวอย่างหนึ่งของประเทศที่ปกครองด้วยระบอบเสรีนิยม แต่อยู่ร่วมกันอย่างสันติในแบบที่ใช้กฎหมายจัดระเบียบอย่างเข้มงวด ทุกคนสามารถใช้สิทธิ์ของตัวเองได้ แต่ต้องไม่ให้สิทธิ์ของตนนั้นกระทบกับคนหมู่มาก ที่อาจไม่เห็นด้วยกับคุณเสมอไป คราวนี้คุณรู้หรือยังครับว่าทำไมคนสิงคโปร์จึงไม่กลัวแพ้ ทั้งๆที่วิกฤตเศรษฐกิจกำลังมาเยือนอยู่ตรงหน้า